ที่มีการนัดหมายกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งตกลงแล้วริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะตกลงแล้วเรื่องนี้ยังไงฮะ fake news หรือเป็น fact news ฮะ
ว่าสอบแล้วอยู่ในสำนวน
มีในสำนวนแล้วไหมฮะ
ตอบทีละคนก่อนนะฮะเท่าที่ผมตอบเนี่ยข้อมูลนี้ไม่มีอยู่จริง ผมตอบนะส่วนตัวที่ที่ผมได้ได้มาที่แรกแล้วก็พนักงานสอบสวนตอบด้วย
ผมก็ยืนยันกับทางท่านรองอุดรว่าข้อมูลนี้ไม่มีอยู่จริง สมมติสมมติว่ามีอยู่จริงสมมตินะ มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการตายของ ผู้ตายใช่ไหมครับแต่ผมเวลาเนี้ยณเวลาเนี้ยมันไม่ข้อมูลที่มีอยู่จริงนะครับอย่าพยายาม สร้างอะไรที่มัน เกินขอบเขตของของคดีนี้เลยนะเพราะมันจะเพิ่มภาระกับ พนักงานสอบสวนที่จะต้องมาตอบคำถามสังคมโดยที่น่าจะโฟกัสในเรื่องคดีนี้มากกว่านะครับเอางี้เอาเป็นว่าเรากำลังจะทุ่มเทสรุปคดีเนี้ย ไปสู่กระบวนการของ อัยการศาลโดยเร็วที่สุดถ้าไปถึงตรงนั้นแล้วถ้ามันไม่ถูกไม่ใช่เดี๋ยวจะมีการสอบทานกันเองของกระบวนการยุติธรรมทั้งทางพนักงานอัยการทั้งทางทนายทั้งทางศาลนะครับก็ถึงเวลานั้นลองมาดูกันอีกทีดีกว่าว่าบทสรุปของเราเนี่ยมันจะ ทดสอบความเป็นมืออาชีพความเป็นธรรมในคดีนี้ได้หรือเปล่าครับ